จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็บช้ำ และภูมิใจกับสิ่งที่ทำ รวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดี ไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหม ขอให้เราเป็นหนึ่งคนเมื่อแก่ชรา ที่มองขอบฟ้าเมื่อสุริยากำลังจะตกพื้น แล้วไม่มีสิ่งใด ติดอยู่ในใจที่เคยหลงลืม ทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความหลังที่มันงดงาม เพียงแค่นั้น